ไป
มีแต่พี่นี่แล้วจะตกอ่ะ
ชิงช้าชอบไหมคะ ชิงช้า
ก็พี่พี่ก็อยู่
เหมือนบ้านยายน้อยยายน้อยทำดีจังเลยทำชิงช้าไว้ดีจังเลยอะ
นี่ไง
ฮะ
แกว่งไปแกว่งมาก็สามารถโดดลงน้ำได้
เออ ปึ้งไปเลยอะ
ว่างไปเลย ทางขึ้นก็อยู่นู่นนะทาง
แน่ไง สมมติ
อืม
ขึ้นน่ะ
งั้นก็ทำสะพานนี่ไงสะพานข้ามแม่น้ำ
สมมติกระโดดไปปุ๊บ
ระวัง
วุบไป
สะพานโดดน้ำด้วย
อืม
ต้องเอายายายา
อ่ะ อ่ะกวยกวยแม่หน่อยสินั่งแม่นั่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
นั่งได้
อะ
ได้ แข็งแรงจะตาย
นั่งแม่นั่งได้ไหม
เลย
อ่ะใส่ให้หน่อย
อุ้ยยายขึ้นไปตรงนู้นแหละ
ต้องกลับด้าน เออโอเค
กลับด้านทางนี้
โอ้ แต่มันเละมันไอ้นี่นี่มัน
มันไม่เป็นไร
เป็นไรเฉย
อ๋อโอเคอู้
หนูยังนั่งได้เลยเนี่ย
มันนี่ไง
เออนั่นแหละเพื่อเกือบขาด
อืม
ไปบน
นี่น่ารักอะ
บนนู้นเป็นระเบียงนั่งกินข้าว
ใช
นั่งกินข้าวดูน้ำดูอะไรอย่างเงี้ย
่
แล้วก็เล่นชิงช้า
เนี่ย
เห็นไหม
อยากมากินข้าวที่นี่อ่ะ
เอออยากมากินข้าวที่นี่
จะได้เล่นชิงช้า
เออ
ด้วย
ว้าว
ค่อยมาปิดเทอมนะ เทอมค่อยมาอยู่นะ
เอา
ชัยภูมิอ่ะ
เอา เอาเลย
อีกสองเดือน
สองเดือน
อีกสองเดือนก็หยุดปิดเทอมแล้วหนูอ่ะ
ปิดเทอมตั้ง
เออ
อืม
พูดอุ๊ย
เปิดเทอมพุธ
อ๋อนี่ยายน้อยทำห้องน้ำสองห้องเลยเหรอยาย
เหลืออีกหกสิบสองวันพอใจก็จะได้มาใหม่
ก็ห้องน้ำผู้ชายกับผู้หญิงอะ
ห้อง
ห้องน้ำอาบน้ำ
อื
อ๋อ
กับห้องน้ำแปรงสีฟัน
ม
อืมอืมอืม
หยุดอย่าง
นะคะ
ว้า
จะตอบแบบ
พี่บอมมาเล่นชิงช้าสิ
อืม
เพื่อนนั่งมานั่งกับพอใจดีกว่า
ไม่อะ
เอา
นั่นแหละ
นั่งกับแม่อุ้ยเราจะทำแรงนะ
เออ หยุดนะ หยุด นั่งด้วย ขอนั่งก่อนพอใจ
เอามือ
มามาพอใจนั่งดีๆนะ นั่งดีๆก่อน นั่งดีๆนะ วุ่น
ดูดูดู
เป็นไง
และ
สูงไหมว้าว